การชงโอเลี้ยงนะคะ ใช้น้ำโอเลี้ยงที่เรากรองไว้ ตวง หกสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็คือตวง สามสิบสองครั้งค่ะ นี่นะคะ สามสิบมิลลิลิตร หนึ่งครั้ง สามสิบมิลลิลิตร ครั้งที่สองค่ะ ขั้นตอนที่สองก็เติมน้ำตาลค่ะ หกสิบมิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ เท สามสิบมิลลิลิตร สองครั้งค่ะ เช่นเดิม สามสิบ โทษนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ครั้งที่หนึ่ง นี้ก็ สามสิบมิลลิลิตร ครั้งที่สองก็เท่ากับ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ หลักง่ายๆก็สาม สาม หกสิบ หกสิบ ค่ะ การชงโอเลี้ยงง่ายมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็มาดูน้ำอยู่ที่ อันนี้ก็สำหรับทำเป็นโอเลี้ยงยกล้อนะคะ น้ำร้อนให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ เหมือนเมนูอื่นๆค่ะ โดยประมาณนี้นะคะ จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เสร็จสิ้นสำหรับเทใส่แก้วที่เตรียมน้ำแข็งไว้นะคะสำหรับโอเลี้ยงยกล้อ แต่จะตามด้วยราดนมมันอีก สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ผมจะตวงนมมันออกมา สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ โอเลี้ยงยกล้อนี่คือเป็นโอเลี้ยงที่ราดนมมันค่ะ ต้องเทน้ำโอเลี้ยงนี้ใส่แก้วที่เตรียมน้ำแข็งไว้ก่อน แล้วค่อยราดด้วยนมมัน นี่คือโอเลี้ยงยกล้อค่ะ แต่ถ้าเป็นโอเลี้ยงธรรมดาที่ไม่ยกล้อนะคะ แค่เพิ่มน้ำร้อนเข้าไปอีก ให้ได้อยู่ที่น้ำ สองร้อยนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร นมมันจะไม่ราดนะคะสำหรับโอเลี้ยงธรรมดา อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับโอเลี้ยงปกติค่ะ ที่ไม่ยกล้อ